ขอบคุณฟ้าเบื้องบน ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่สละเวลามาหาผู้น้อย
ขอบคุณลุงพีที่ให้พวกเรามาเจริญปฏิบัติธรรมค่ะ
สาธุครับ
ขอบคุณคุณยายนะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้น
คุณยายบ่ได้ยินดอกว่าเศร้า
คุณยายบุญหลาย นามสกุลอีหยังก็ว่านะ
บุญมีหวังดี โอ้ บ่แม่น นามสกุลเก่าเราอีหยัง
ตระกูลหวังดีกับระดาดกเพิ่นว่า แล้วก็ทุกท่าน ที่สละเวลามาสถานธรรมชั่วคราวหวังดี อาจารย์ตั้งชื่อสถานธรรมให้ประทับใจจังเลย สถานธรรมหวังดีว่างั้นอาจารย์บอก ชั่วคราว จะมีวาสนาได้เป็นจริงไหมเนาะ
ลุงศึกษาไปเรื่อยๆ ทุกคน ถ้าเกิดว่าไปศึกษาให้เข้าใจวันข้างหน้าตรงนี้ก็อาจจะมีสถานธรรมใหญ่ได้ค่ะ
สาธุ
ทุกที่ก็จุดเริ่มต้นจากเรือธรรมเล็กๆ ก่อน
คุณพีนี่ไม่ธรรมดานะ เพราะเขาเป็นนักรบเนี่ย โอ้
นั่นน่ะสิ
แล้วมาธรรมะเนี่ย เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์
ขอบคุณครับอาจารย์ที่ชมกันเอง
เพราะเราเป็นทหาร เราถือว่าพิเศษให้กันเรารู้